สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า m r h u r r i a a n ริเกนเป็นเรื่องรางของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้ไปรู้จักกับมหาเศรษฐีวัยชราที่ร่ำรวยเงินทองที่สุดในเมืองเด็กน้อยต้องคอยไปอ่านหนังสือให้ชายชราฟังจนเวลาผ่านไปหลายสิบปีจากเด็กน้อยก็กลายเป็นชายหนุ่มพวกเขาสนิทสนมกันจนกลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันไปในที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่งชายชราได้เสียชีวิตไปแล้วเรื่องราวแปลกประหลาดมันก็ได้เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งสองคนนั้นยังติดต่อกันได้แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไงละทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่อง ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทําลิงก์สินค้าของทางช้อปปีไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจําวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่าในหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกําลังใจให้กับผมและทีมงานในการทําคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับขอบคุณครับหนังเปิดเรื่องมาที่เคลกใช้หนุ่มที่กำลังวิ่งอย่างบ้าคลั่งและก็ม่หยุดที่บริเวณเชิงหน้าผา หลังจากนั้นนะครับหนังก็ได้ย้อนกลับไปในปี2003ตอนนั้นเคล็กยังเป็นเด็กชายอยู่เขาเดินเข้าไปในโบสถ์พร้อมกับพ่อในวันนั้นเคล็กได้รับเลือกให้ขึ้นไปอ่านพระคัมภีร์ต่อหน้าคนในโบสถ์และเหมือนโชคชะตาลิขิตเอาไว้แล้วนะครับเคล็กได้มีโอกาสได้รู้จักกับชายชรลาคนหนึ่งที่สนใจเขาเป็นพิเศษ เขายังไม่ได้เอกใจอะไรแต่แล้วสิ่งที่เครคาดไม่ถึงก็คือเมื่อจูจ่ๆจอห์นฮาริแกนซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองได้เลือกให้เคลคมาช่วยอ่านหนังสือให้ฟังเพราะว่าสายตาของฮาริแกนนั้นพร่ามัวมากแล้วแต่เคลคก็สงสัยว่าทําไมฮาริแกนถึงได้เลือกเขาทั้งที่มีเด็กในเมืองตั้งเยอะและก็แน่นอนว่าก็มีหลายคนด้วยที่อ่านหนังสือเก่งกว่าเขามากมายต่อมานะครับ เคลก็ได้เดินทางไปที่บ้านของฮาริแกนเพื่ออ่านหนังสือให้เขาฟังเป็นวันแรกฮาริแกนตั้งใจฟังมากๆเขาบอกว่าในหนึ่งสัปดาห์เคลก็กจะต้องไปอ่านหนังสือให้เขาฟังถึง3วันฮาริแกนก็บอกให้เขาเลือกหนังสือมาได้เลยว่าอยากจะอ่านเรื่องไหนแล้วหลังจากวันนั้นนะครับพอเคล็กกลับไปบ้านแล้วจูๆ่ๆเขาก็รู้สึกคิดถึงแม่ของเขาขึ้นมาจับใจเขาเองก็มั่นใจว่าพ่อของเขาก็คิดถึงแม่เหมือนกัน และตัวเขาก็แอบคิดมาตลอดว่าการตายของแม่น่ะอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นต้นเหตุซึ่งมันก็นกลายเป็นปมในใจของเคลกมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้ววันต่อมาเคลกก็ได้ไปที่บ้านของฮาริแกนอีกครั้ง และด้วยความมือบอลนะครับเขากำลังจะเข้าไปเปิดตู้ตู้หนึ่งแต่ฮาริแกนก็เข้ามาเห็นพอดีเคลก็เลยถูกดุฮาริแกนบอกว่าตู้ใบนี้เก็บความลับแย่ๆของเขาเอาไว้จากนั้นเคลก็ได้มาอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังต่อแล้วในวันนั้นหลังจากที่ได้รับเงินเดือนจากฮาริแกนแล้วเคลก็พยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของฮาริแกน จนรับรู้ได้ว่าฮาริแกนไม่เคยแต่างงานไม่มีลูกและก็ไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับใครนั้นอาจเป็นเหตุผลที่ทําให้เขากลายเป็นคนที่ดูโดดเดี่ยวไป แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึง5ปีนะครับเคลกโตกขึ้นมากแต่เขาก็ยังเป็นคนอ่านหนังสือคนเดิมให้ฮาริแกนฟังเคลกมีความเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับฮาริแกนน่ะทุกอย่างมันกําลังเป็นไปได้ด้วยดีทั้งคู่สนิทกันมากๆเคลกได้ย้ายไปเรียนมปลายที่โรงเรียนแห่งใหม่และที่นี่นะครับนักเรียนมปลายทุกคนก็ต่างมีโทรศัพท์มือถือใช้กันทั้งนั้นถ้าเป็นเด็กที่ป๊อปๆหน่อยก็จะใช้พวก iPhone ซึ่งมันก็ดูทันสมัยมากในยุคสมัยนั้น เคล็กมาโรงเรียนวันแรกก็ถูกรุ่นพี่บังคับให้ขัดรองเท้าให้แต่เขาก็สามารถพาตัวเองรอดผ่านมาได้เขาพยายามจะไม่มีเรื่องกับใครทั้งนั้นแล้วพอกลับไปถึงบ้านนะครับพ่อก็ถามเขาว่าไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างแม้ว่าเคล็กจะโดนแกล้งมานะครับเขาก็ไม่อยากจะพูดให้พ่อไม่สบายใจก็เลยบอกไปว่าทุกอย่างโอเคดีแล้วเคล็กก็ได้เอ่ยปากขอให้พ่อซื้อโทรศัพท์มือถือให้แต่พ่อก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะพ่อยังไม่เห็นว่ามันมีความจําเป็นอะไรที่เคล็กจะต้องใช้มือถือเลย ต่อมาพอถึงวันคริสต์มาสเคลก,ก็ได้รับลอตเตอรี่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากฮาริแกนเหมือนทุกๆปีแต่ครั้งนี้นะครับลอตเตอรี่ของเขา,าถูกลงวันเป็นเงินมากถึง3,000ดอลลาร์ 3, และที่น่าดีใจกว่านั้นก็คือเขาได้รับ iPhone เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากพ่อของเขาด้วยเคลก,ก็เลยโทรไปขอ,อบคุณฮาริแกนสําหรับของขวัญวันคริสต์มาสแล้ววันหนึ่งนะครับเคลก,ก็ได้ไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังวันนั้นเขาถามเด็กหนุ่มว่า เพราะอะไรถึงเลือกที่จะมาอ่านหนังสือให้คนแก่ๆอย่างเขาฟัง,ท,งทั้งทางที่ตอนนี้ชีวิตของเคลต้องเจอกับสังคมและเพื่อนๆมากมาย เล็กก็ตอบกลับไปว่าเขาชอบที่ได้อ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังและมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ที่นี่ฮาริแกนได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกซึ้งใจมากนะครับแล้วหลังจากวันนั้นนะครับเคล็กก็ได้เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่ส่วนหนึ่งไปซื้อโทรศัพท์ iPhone มามอบให้กับฮาริแกนด้วยตอนแรกฮาริแกนก็ไม่อยากได้โทรศัพท์นั้นแต่เคล็กก็ได้สอนให้เขารู้จักวิธีการเล่นโทรศัพท์และรวมไปถึงการโทรออกฮาริแกนก็เลยรับเอาไว้ก่อนเคล็กนั้นดีใจมากๆนะครับ ทำให้ในทุกๆครั้งที่เคล็มาอ่านหนังสือให้เขาฟังก่อนที่จะเริ่มอ่านเขาก็จะไปสอนการใช้โทรศัพท์ให้ฮาริแกนฟังก่อนทุกครั้งจนวันหนึ่งฮาริแกนก็พูดขึ้นมาว่า จากการที่เขาได้ทดลองเล่นอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์แล้วทำให้เขารู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้านี้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียพวกนี้แหละที่จะเป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นข่าวปลหรือว่าสแปนต่างๆพอเคเล็กได้ฟังแบบนั้นนะครับเขาก็ถึงกับอึ้องไปเลยเพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าฮาริเกนะจะสามารถทำนายอนาคตได้ถูกต้องถึงขนาดนี้แล้ววันหนึ่งขณะที่เคเล็กอ่านหนังสือให้ชายชลาฟังจนหมดเวลาแล้วเขาได้ถามชายชลาว่า ทำไมคุณถึงเลือกมาอยู่ที่เมืองชนบทแบบนี้แทนที่จะอยู่ในเมืองใหญ่ๆฮาริแกนก็ตอบว่าเขาชอบความสงบเงียบของชนบทเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายฮาริแกนได้ขอให้เคลกสัญญากับเขาว่าถ้าวันใดก็ตามที่เคลกมีศัตรูให้เคล็กจัดการศัตรูพวกนั้นอย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้นนั่นก็นเลยทําให้เครู้สึกว่านะครับฮาริแกนเป็นคนที่อันตรายและก็ดูมีอํานาจอย่างบอกไม่ถูกแต่อย่างไรก็ตาม เคลก็รู้ตัวดีว่าเขาอะ่ะคือเพื่อนแค่คนเดียวของฮาริแกนทุกอย่างกําลังจะไปได้ดีนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเคลกํากลังจะไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังวันนั้นเขากดกลิ่งเรียกแต่ก็ไม่มีแม่บ้านมาเปิดประตูให้เคลก็เลยถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้านเองแล้วก็พบว่าฮาริแกนอะ่ะกำลังใส่เครื่องช่วยหายใจและนั่งอยู่บนโซฟา ถามยังโทรเข้ามาที่เบอร์ของเคล็กด้วยและด้วยความตกใจนะครับเคล็กเห็นว่าในมือของฮาริแกนกากลังจะกดโทรออกอยู่แล้วพอเคล็กดึงโทรศัพท์ออกมามือของฮาริแกนก็ตกลงมาทันทีเคล็กทั้งตกใจและก็เสียใจเขาคิดว่าฮาริแกนคงจะตายไปแล้วก็เลยรีบโทรไปบอกพ่อของเขาเพื่อให้ช่วยโทรเรียกรถพยาบาลมาที่นี่แต่เคล็กนะครับก็ยังเลือกที่จะนั่งอ่านหนังสือให้กับล่าไรวิญ,ญญาณตรงหน้าฟังทั้งน้ำตา แล้วพอกลับบ้านมาในคืนนั้นนะครับเขาก็เศร้าอย่างเห็นได้ชัดเคล็กได้เอาโทรศัพท์ของฮาริแกนติดกระเป๋ากลับบ้านมาด้วยเขาก็เลยพิมพ์ข้อความส่งไปในเครื่องของฮาริแกนว่าเขาจะคิดถึงเวลาช่วงบ่ายที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วภาพกระตัดมาที่โบสน,นะครับเคล็กเป็นคนกล่าวไว้อะไรและเมื่อทุกคนต่างเดินต่อแถวกันมาเพื่อเคารพศพของฮาริแกน เคลกก็เลือกที่จะเดินมาเป็นคนสุดท้ายเขาแอบหยิบโทรศัพท์ iPhone ของฮาริแกนนะครับยัดเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของร่างไร้วิญญาณน,นั้นไปด้วยหลุมศพของฮาริแกนอยู่ไม่ไกลจากหลุมศพแม่ของเคลกแล้วเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วก็มีชายคนหนึงเดินมาหาเคล็กและยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้กับเขาแล้วบอกว่าในอาทิตยนะ์หน้าน่ะจะมีทนายความของฮาริแกนติดต่อมาหาเขาและระหว่างทางที่นั่งรถอยู่กับพ่อนะครับ คล็กก็ได้เปิดจดหมายอ่านดูก็ได้รู้ว่าฮาริแกนได้ทำพินัยกรรมไว้ให้เขาด้วยเขาจะได้รับเงินถึง8ปดแสนดอลลาร์ฮาริแกนอยากให้เขาเรียนจนจบและได้เริ่มต้นอาชีพที่เคลกได้ฝันเอาไว้นั่นก็คือการเป็นนักเขียนบทละครฮาริแกนรู้ใจเคล็กทุกอย่างนะครับเหมือนกับว่าทั้งคู่เป็นคู่หูต่างวัยแต่ท้ายที่สุดของจดหมายฉบับนี้นะครับก็ทําให้เคล็กตกใจมากพอฮาริแกนได้เขียนไว้ว่าฉันก็จะคิดถึงช่วงเวลายามบ่ายที่เราได้อยู่ด้วยกันเช่นนี้เหมือนกัน ซึ่งข้อความนี้นะครับมันเป็นเหมือนการตอบกลับจากฮาริแกนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยได้ส่งข้อความไปที่มือถือข,ของเขาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วในคืนนั้นนะครับเคล็กก็ได้คิดถึงแต่ฮาริแกนเขาก็เลยกดโทรศัพท์ไปที่มือถือของฮาริแกนอีกครั้งเขาได้ยินเสียงของฮาริแกนที่บอกว่าให้ฝากข้อความเสียงเอาไว้เคลก็กได้ฝากข้อความเสียงไปขอบคุณเขาสําหรับเงินที่เขามอบให้แต่ถ้าเป็นไปได้เขาไม่ต้องการเงินนั้นเขาขอแลกเป็นชีวิตของฮาริแกนกับคืนมาได้หรือเปล่า แล้วในตอนเช้านะครับเคล็กตื่ขึ้นมาก็หยิบเบอถือของตัวเองมาดูเขาก็ช็อกมากอีกครั้งเพราฮาริกนได้ตอบกลับข้อความมาว่า C C C A A เคล็กนั้นไม่เข้าใจความหมายของคำนี้นะครับเขาคิดว่าฮาริกนน่าจะยังไม่ตายก็เลยรีบไปบอกพ่อให้ไปหาคนมาขุดหลุมศพของเขาออกมาดูแต่พ่อกลับบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ อาจจะมีใครบางคนแอบแฮ็กข้อมูลโทรศัพท์ของฮาริแกนแล้วก็ส่งข้อความนั้นกลับมาแกล้งก็ได้และอีกอย่างหนึ่งพ่อคิดว่าฮาริแกนได้ตายไปแล้วอย่างแน่นอนเพราะว่าฮาริแกนตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับนั่นก็เลยทําให้มีการผ่าศพชันสูตรและพบว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเพราะฉะนั้นเมื่อศพถูกผ่ามาแล้วก็ไม่มีทางที่เขาจะยังไม่ตาย เคล็กก็เลยอยากจะไปลองพิสูจน์ให้แน่ใจนะครับเขาได้ปั่นจักรยานไปที่หลุมศพของฮาริแกนแล้วก็ลองโทรออกไปยังมือถือของเขาอีกครั้งแล้วเสียงโทรศัพท์นะครับมันก็ได้ดังขึ้นมาจากหลุมศพของเขาที่อยู่ใต้ดินจากนั้นเคล็กก็ได้ไปที่บ้านของฮาริแกนเพื่อไปคุยกับป้าแม่บ้านเขาขอดอกกุ้ยไม้มาเพื่อลำลึกถึงฮาริแกนเคล็กบอกกับป้าแม่บ้านถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของฮาริแกน แต่ป้าแม่บ้านก็พูดถึงด้านมืดของฮาริแกนให้ฟังเหมือนกันว่าเมื่อก่อนเน่ยเคยมีคนสวนที่นี่คนหนึ่งชื่อว่าดัสตี้เขาเคยขโมยของของฮาริแกนไปก็เลยถูกไล่ออกตอนแรกดัสตี้คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแล้วแต่มันดันไม่จบแค่นี้เคลก็อยากรู้ว่ามันไม่จบยังไงแต่ว่าป้าแม่บ้านนะครับก็ไม่ยอมเล่าต่อให้เขาฟังแล้วต่อมานะครับที่งานเลี้ยงในโรงเรียน เคลกได้ไปขอสาวคนหนึ่งเต้นลําด้วยแต่ว่าในงานเลี้ยงนี้เคลกกับถูกรุ่นพี่คนเดิมต่อยเพราะรุ่นพี่เข้าใจผิดคิดว่าเคลกเป็นคนทําให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนทั้งๆท,ที่จริงๆแล้วเคล็กไม่ได้เป็นคนทําเลยแล้วด้วยความที่ไม่อยากมีปัญหานะครับเคลกก็เลยขอร้องครูไม่ให้พูดเรื่องนี้กับใคร และในคืนนั้นพอเคล็กกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ฝากข้อความเสียกไปหาฮาริแกนอีกครั้งเพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งเจอมาให้ฮาริแกนฟังถึงแม้ว่าฮาริแกนจะไม่ได้อยู่ฟังเขาจริงๆก็ตามแล้วเรื่องที่น่าตกใจก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะว่าในวันต่อมาลุนพี่คนที่ต่อยอเคล็กเมื่อคืนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงไปเพราะอุบัติเหตุจนทําให้เคล็กคิดว่าการตายของลุนพีอ่อาจเกิดจากตัวเขาเป็นต้นเหตุก็ได้เขาคิดหนักมากจนเผลอหลับในห้องเรียนนะครับ ครูก็เลยมาบอกให้เขาอ่ะเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยรุ่นพี่คนนั้นอ่ะเป็นเด็กมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางบ้านหรือว่าเป็นเรื่องปัญหาทางจิตใครก็เลยได้ถามคุณครูออกไปว่านะครับครูอ่ะเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าครูก็ได้ตอบแบบชัดถ้อยชัดคําเลยว่าครูอ่ะไม่เชื่อต่อมา คลกก็ได้เดินทางไปหาคนสวนที่ชื่อดัสตี้นะครับแต่ก็ไปเจอกับหญิงแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้านเคล็กก็เลยถามหาดัสตี้กับผู้หญิงคนนั้นเธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ดัสตี้ถูกคาริแก่ไล่ออกจากงานแล้วเขาก็กลายเป็นคนตกงานรอรับเงินจากทางรัฐแล้วตอนนี้เขาก็ได้ขับรถบรรทุกวิ่งเข้าไปในสวนข้าวโพดแต่ว่าคงอีกนานกว่าเขาจะกลับมาบ้าน แล้วคืนนั้นนะครับเคลก็ได้ส่งข้อความเสียไปหาฮาริแกนอีกครั้งหนึ่งเขาอยากรู้ว่าการตายของรุ่นพี่คนนั้นนะ่ะฮาริแกนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใช่ก็ขอให้ฮาริแกนน่ะขอกำแพงข้อกขเขาสามทีแล้วไม่นานนักนะครับอยู่ๆโทรศัพท์มือถือของเคลก,ก็ดังขึ้นแล้วมันก็เป็นเบอร์ของฮาริแกนที่โทรเข้ามาเคลนั้นตกใจมากจนทํามือถือหล่นจากพื้นแล้วก็มีข้อความเสียจากฮาริแกนส่งมาเป็นตัวอักษรแบบเดิม เคลกก็เลยตัดสินใจไปหาบาทหลวงที่บ่อนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังบาทหลวงก็เลยเล่าว่าการตายของรุ่นพี่คนนั้นน่ะเป็นอุบัติเหตุจริงๆเพราะรุ่นพี่คนนั้นน่ะเมาแล้วก็ตกมาจากชั้นสองแต่ที่น่าแปลกก็คือท่าทางการเสียชีวิตของรุ่นพี่คนนั้นน่ะเหมือนกับตอนที่เคล็กถูกรุ่นพี่ซ้อมเลยส่วนเรื่องโทรศัพท์บาทหลวงก็มองว่าโทรศัพท์ของเคลก็กอ่ะอาจจะโดนแฮกก็ได้เคล็กก็เลยตัดสินใจนะครับไปที่ร้านมือถือเพื่อซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ พนักงานก็บอกว่าโทรศัพท์ของเคล็กอะ่ะอาจจะมีบัก๊ก็ได้แล้วพอได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มานะครับเขาก็เลยลองกดโทรหาไฮริกแกนดูอีกครั้งปรากฏว่ามันโทรไม่ติดแล้วเคลกก็รู้สึกโล่งใจมากพอเขากลับมาถึงบ้านเขาก็เอามือถือเครื่องเก่าใส่กล่องแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับจนเคลกได้กลายเป็นวัยรุ่นตอนนี้เขาสอบติดมหาลาัยในบอสตันเขาได้ลาพ่อแล้วก็ได้ขับรถออกเดินทางไปยังบอสตันมรดกมากมายที่ฮาริแกนทิ้งไว้ให้เคลกไม่ได้เอามาใช้อย่างฟุง้งเฟอ้อเขายังคงเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ได้มาเรียนต่างเมืองเท่านั้นแถมเขาก็ยังได้เป็นนักเรียนทุนอีกด้วยเขาตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจของพ่อและฮาริแกนผู้ที่มีพระคุณของเขา แต่ว่าไม่นานนะครับเขาก็ได้รับข่าวล้าอีกครั้งเมื่อพ่อโทรมาบอกว่าครูที่สอนเขาที่โรงเรียนมัธยมปลายนะ่ะได้เสียชีวิตลงเพราะอุบัติเหตุถูกรถชนเคลก็เลยรีบขับรถกลับมาที่เมืองบ้านเกิดของเขาทันทีเพื่อไปร่วมงานศพของครูพวกเพื่อนๆของเคลก็บอกว่าคู่มั่นของครูอะ่ะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนคนที่ขับรถมาชนน่ะเป็นคนขี้เมาที่ถูกจับตอนเมามาแล้วหลายครั้ง แถมยังไม่มีใบขับขี่อีกด้วยและโทษที่ได้รับก็คือแค่รอลงอาญาไว้เท่านั้นเคลก็ได้เอ่ยปากไปเลยว่ายังไงมันก็ไม่รอดแน่เพราะว่าในคืนนั้นพอเคลกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ไปหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วก็ได้กดโทรหาฮาริแกนเพื่อฝากข้อความเสียงอีกครั้งเขาเล่าให้ฮาริแกนฟังเรื่องของคุณครูที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนและเขาต้องการให้คนที่ขับรถชนคุณครูได้ตายตามไปด้วยเหมือนกันเคลคิดว่า นี่มันต้องบ้านแน่ๆที่เขาทำแบบนี้แต่ว่าเขาก็ได้ทำไปแล้วนะครับหลังจากนั้นมาเคลก็ได้คอยกอดติดเรื่องราวของชายคนที่ขับรถชนคุณครูจนในที่สุดก็พบว่าชายคนนั้นได้ตายแล้วจริงๆด้วย จากนั้นเคก็เลยมาติดต่อขอสอบถามน,นะครับข้อมูลการตายของชายคนนี้จนได้รู้ว่าชายคนนี้ได้ฆ่าตัวตายด้วยการกลืนสบู่ราคาแพงลงไปแทนสบูนะ่ยังเป็นยี่ห้อเดียวกับที่คุณครูใช้อยู่เป็นประจำด้วยพอเคกได้รู้ข้อมูลแบบนั้นนะครับเขาทั้งเสียใจและวก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะ่ะมันจะประจวบเหมาะอะไรกันแบบนี้ แล้วพอกลับมาถึงบ้านก็พบข้อความที่ฮาริกกนส่งมาหาเขาด้วยตัวอักษรแบบเดิมเคละก็เลยถือวิสาสะไปที่บ้านของฮาริเกนนะครับแล้วก็แอบ,บเข้าไปดูในตู้ลับนั้นและภายในตู้มันก็ไม่ได้มีความทรงจําเลวร้วายอะไรมันเป็นแค่รูปครอบครัวของฮาริเกนที่ชีวิตของเขามีแต่ความเงียบเหงาฮาริกกนสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ตอนเด็กเหมือนกันกับเขาทําให้เขาและชายชรามีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันและก็สนิทสนมกันมาก ต่อมาเคลก็ได้ไปยังหลุมฝังศพของฮา,าริเกนเขาเข้าใจแล้วว่าที่ฮาริเกนน่ะยังไม่ไปไหนก็เพราะว่าฮาริเกนเป็นห่วงเขานั่นเองเคลรู้สึกขอบคุณเขามากๆเขาเลยบอกให้ฮาริเกนน่ะพักผ่อนได้แล้วก่อนจะกลับเคลก็ได้แวะไปที่หลุมศพของแม่ด้วยเขาร้องไห้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตอนต้นเรื่องนะครับที่เคลก์ได้วิ่งอย่างบ้าคลั่งแล้วก็มาหยุดตรงบริเวณเชิงผา เขาหยิบมือถือเครื่องเก่าออกมาแล้วก็เคลี่ยงลงน้ํำเพื่อที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ซะแล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เขาตั้งใจว่าหากถึงเวลาที่เขาต้องตายจริงๆเขาขอตายโดยที่กระเป๋าเสื้อของเขานั้นว่างเปล่าแล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความผูกพันระหว่างเคลกับฮาริแกนทั้งคู่เรียกได้ว่าเป็นคู่หูต่างวัยและด้วยความที่ฮาริแกนนั้นรักและก็ห่วงใยเคลกมากเขาก็เลยมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเคลกเอาไว้ในยามที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วเรียกได้ว่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ฮาริแกนเป็นเพียงชายชราคนหนึ่งที่ผ่านโลกมามากเขาไม่ใช่คนดีนักในใสายตาคนอื่นแต่สําหรับเคลกแล้วต่อให้ฮาริแกนเลวร้กับคนนับพัน แต่เขาก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเคลกเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไป6.0คะแนนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานหรืออยากจ,จะให้สปอยหนังเรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ